ไม่แล้วเดี๋ยวแม่จะเล่นมุกตะเกียงเหรอ
บ้าใครจะเล่นมุกตะเกียงอันนี้ตะเกียงอันนั้นตะแก่
อันนี้ตะแก่อันนู้นตะกรวด
เราต้องคิดเซตใหม่ละเอาใหม่
ต้องคิดเซตใหม่เราไม่ได้อะ
ยัง มึงอะกดดันอี
อันนี้ตะเกียงอันนี้ตะเล
เฮ้ยอันนี้ตะเหล่อันนี้ตลก
ทุกอันเลยเหรอ อันนี้ตลกอันนี้ตลับ
อันนี้ตลับอันนี้ตาหลิวต้องหลิวตาตามไม่ได้แล้วอะ
เปลี่ยนไปทำคอนเทนต์ลงโซเชียลก่อนละกันนะคะได้เวลาถ่ายรูปกับ Wanna Be On Top นะคะเราจะถ่ายรูปคอนเซปต์ถ่ายรูปหน้าเต็นท์ social dis camping แปลว่าอะไรวะ
ก็เป็นสังคมเนี่ยบอกสังคมว่านี้คือแคมปิ้งนะอันนี้แหละ
เคยเล่นป่ะใช่ป่ะเด็กๆเคยเล่นป่ะ โง่จังเลยอ่ะเล่นทำไมวะ ค่ะตามภาษากระเทยนะคะปกติเราก็ไม่มาตั้งเต็นท์อะไรอย่างนี้แล้วค่ะเพราะว่ามันลำบากลำบนนะคะก็เป็นประสบการณ์ครั้งแรกที่แบบว่าเฮ้ยเรามาลองนอนเต็นท์ตั้งเต็นท์กันดูนะคะกระเทยก็มีความตื่นเต้นมากนะคะเพราะฉะนั้นคอนเซ็ปต์ในการถ่ายรูปครั้งนี้ก็ใช้คำว่า ตื่นเต้นค่ะ
เลิศ
อ๋อ ไม่เคยเล่นหรอ
อีแก่เอ้ย รู้เลย
ไม่เคยเล่นหรอ
เสียงเมื่อกี้เพราะกว่าขึ้นคอนเสิร์ตอีกอะ
หรออุ๊ยงั้นฉันเอานี้ไปขึ้นคอนเสิร์ตดีกว่าอ๋อ
แล้วอ้าวมาไม่มีเสียงเลยค่ะเห็นแต่ฟันปลอมค่ะ แล้วสว่างขนาดนี้เขาจะถือตะเกียงมาทำไมวะแล้วมึงเอาจับปิ้งมาใส่หัวทำไมอ่ะมึงเอาจับปิ้งมาใส่หัวทำไม
อะไรแห่
อ๋อแห่กี่ นะไม่ต้องมาตั้งแคมป์หรอกมาตั้งเลยเนี่ย แคมป้า
มีโต๊ะไม้แล้วคิดว่าจะชนะไม้
ข้างหลังกระโจมข้างหน้ากระค่ะชัดๆเลย แก้วเก็บความเย็นนี้เก็บได้นานพอๆกับอายุพี่ก๊อฟไหมคะ
แล้วพี่ก๊อฟถือแก้วหันเห็นแก้วปุ๊บหันไปถามหันไปพูดกับแก้วว่าแก้วดิ
หล่อไม่มีใครแล้วหรอ
แก้วดิ
ไม่มีใครแล้วอ่ะ
แล้วดูสิเขาเก่งเนาะมาละล้านตากลายเป็นละล้านปีเลยเนี่ย
แว่นระบุลำดับญาติของพี่ก๊อฟเลยนะ แว่นตา เห็นรูปนางแล้วเหมือนต้นไม้นี้เลยอ่ะ
ทำไมคะ
คิดมาก
ต้นคิดมากเหรอ
บิยอนเซ่มากเลยอ่ะ
ตกไปคำค่ะบีตอนยอนเซ่ค่ะ
บิยอนเศร้าค่ะ ไม่ใช่บิยอนเซ่ค่ะ
ไม่ใช่บิยอนเซ่ค่ะบียายเซ่ค่ะ เป็น feel เหมือนคนมาแคมป์บ่อยๆอะค่ะแต่ว่าแบบเหมือนตอกสมอบกไม่เป็นก็เลยแบบให้เพื่อนมาช่วยตอกให้อะไรเงี้ยแต่ว่ามาบ่อยนะคอนเซปต์ campster คนนั้นแคมป์ตวง ฮะ
ถึงว่าให้กูยืนตรงนั้นก่อน เป็นช่วงที่ง่วงนอนสุดแล้วเนี่ย
และอะไรคือการที่เราส่อง IG ผู้ชายไปเรื่อยๆเลยอ่ะ
แม่มันก็มหกรรมคนแท็กมาไงไปวันเกิดไปงานวันเกิดผู้ชายมาเขาก็เลยอ๋อแม่
หรอแล้ว
แล้วก็อยากจะขโมยช่อดอกไม้เงินเขากับ
แมงวี่อยู่ตรงนั้นส่งตัวอี
แมงหวี่เล็กๆแล้วน้อยๆรำคาญผู้ชายตัวตั้งใหญ่ที่มาตอมมา คอเคลียร์อยู่ใกล้ๆละแหมไม่เห็นบ่น
ไม่เห็นบ่นสักคำแมงหวี่ตัวกระติ๊ดนึงทำเป็นบ่น โอ้โหมาออกตั้งแคมป์ตั้งเต็นท์มึงจะมาบ่นเรื่องแมงหวี่อะไรอ่ะน้องสาวนี่แมงวันตอมอยู่ตลอดไม่เห็นเคยบ่น
นั่นขี้แม่ไม่ใช่น้องสาวนั่นขี้
เหมาะสมน้ำหน้า
อุ้ยรูปจริงมี4 คน
อย่างเงี้ยตามภาษากระเทยอ่ะเวลาแบบหาจังหวะถ่ายรูปหมู่อ่ะเราก็จะแบบไปอยู่ใกล้เขาเพื่อที่ว่าแบบเฮ้ยจะได้ติดเข้ามาแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาหาจังหวะครอปเอาอย่าเพิ่งตั้งเต็นท์เลยค่ะมึงตั้งต้นเริ่มถ่ายก่อนเถอะค่ะเพื่อนรอมานานแล้วค่ะเนี่ยเดี๋ยวก็แสงหมดไม่ทันให้เพื่อนได้ถ่ายอีกค่ะ
มึงตั้งเต็นท์จนกูตั้งตัวได้แล้วเนี่ย นานเหลือเกินพี่มดไป insert ห้องไป insert ห้องอะไรไปแถมๆก็ไปนี้น่าเบื่อเกิน
ตอนช่วงเวลาเนี้ยที่มันถ่ายรูปอ่ะให้ insert ภาพ location ไปถือว่าให้เขาได้ tie-in ไป
พี่เกดบอกว่าถ้าท่าสวยแล้วก็ทำแบบนั้นไปเรื่อยๆ
แต่ถ้าไม่สวยก็พอ
พี่เกดเหรอพี่โกรธค่ะน้องน้องเลิกถ่ายแล้วค่ะพี่โกรธแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ พี่โกรธไปถึงขั้นพี่กริ้วแล้วค่ะ
ได้แล้วแหละมั้ง
ได้ตั้งนานแล้วเนี่ย
อย่าไปบอกเขาสิ
กูชอบมาก
กูชอบที่ตากล้อง
เสียงอีนุ่นเหมือนรอคำนี้อยู่อะ
ถ่ายไปตั้งครึ่งแรกบอกว่าได้แล้วกูบอกว่าถ่ายอีกมันบอกว่าได้แล้วเนี่ยถ่ายอะไรอีก
ค่ะวันนี้เจนนะคะเจนนี่ถ่ายคอนเซปต์แบบแบ๊วๆน่ารักน่ารักในแคมป์นะคะสวยน่ารักจนคนในแคมป์นะคะเกิดปิ๊งเจนนี่เลยค่ะเจนนี่ก็เลยใช้คอนเซปต์ว่าแคมปิ้งค่ะ
และอี costume นี้ก็คือรู้เลยค่ะว่าชุดใครเป็นชุดใคร
ใช่ค่ะ
ชุดกูก็คือผ้าสบารีชุดมึงก็คือผ้าดิบ
ส่วนชุดฉันเหรอชุดปฏิบัติธรรม
<laughs> มึง
อะไร
และบอกจะจับปิ้งอ่ะ
ไม่ใช่
อ๋อผม
อันนั้นที่ผูกผม
อ๋อพี่ผูกผม
เขาผูก
โทษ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 
หนูมองผิดน้องสาวบางทีน้องสาวดูหน้า
อะ
แต่ว่ามันไม่ใช่
อ๋อเห็นมันแลบออกมาจากปิ้ง
มันคนละที่กัน ดีนะที่เจนไปถ่ายรูปหน้าเต็นท์น่ะถ้าเขาให้ถ่ายรูปกับต้นคริสต์มาสก็เหมือนชะนีต้นผ้าป่าเลยนะ เหมือนห้อยอยู่บนต้นผ้าป่า
มึงไม่ควรถ่ายรูปหน้าเต็นท์ค่ะมึงควรไปถ่ายรูปหน้าศพค่ะ
ฉันไม่ควรแบบเท่ๆเนาะหรือว่าไง
<laughs> ฉันนี่ควรแบบเท่ๆ
มึงไม่ควรเท่ไม่ใช่ค่ะมึงไม่ควรถ่ายเลยค่ะ มึงไม่ควรถ่ายค่ะ
อย่างหล่อนอย่าถ่ายรูปเท่ๆเลยค่ะถ่ายรูปถอยๆเถอะค่ะ
แม่ก็ถ่ายได้นะ
ยังไงคะ
ไม่ใช่รูปเท่ๆนะ
รูปอะไรคะ
รูปทวด
อันนั้นเป็นอยู่แล้วค่ะ
ๆอ๋อเหรอ
ส่วนของหล่อนก็ไม่ใช่รูปเท่ๆนะเป็นรูปถุยๆค่ะ
ค่ะ <laughs> เคยมีคนด่ามึงว่ามีแต่เปลือกปะเขามองจากข้างหลังอะเหมือนมีแต่เปลือกจริงๆแต่เป็นเปลือกไม้นะมึง สงสัยถ่ายนานขนาดนี้ไม่ได้จ้างวันแล้วจ้างเป็นเดือนแล้ว
หล่อนดูสิขนาดต้นคริสต์มาสน่ะยังมีลูกสนเลยอีเจน่ะไม่มีใครสนเลย
โอ้ย
ได้เวลาเฉลยรูปแล้วนะคะกับรูปโอ้
โอ้โห ไม่เคยเห็นปิงปองหรอมันโชว์ความสามารถอะมึงโชว์เหมือนมันสิมึงทำได้จริงๆ
จับดิ
เออ จริง
แต่ปิงปองเข้าไปทางอย่างนี้ใช่ไหม
ตื่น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 
ไม่แต่ถ้าหล่อนจะเล่นให้ชนะปิงปองอ่ะหล่อนต้องเข้าทางขวางนะ คิดเข้าทางขวางนะ
นี่ไม่ได้เข้าทางขวางค่ะนี่เข้าบางขวางได้เลยค่ะแม่ นี่เข้าบางขวางเดินเข้าได้เลยเดินเข้าได้เลย
หนึ่งกระทง
ค่ะได้เวลาเฉลยรูปนะคะ Wanna Be On Top ที่เราไปถ่ายในคอนเซปต์ตั้งแคมป์กันนะคะก็คือตั้งแคมป์นะคะถ่ายรูปหน้าเต็นท์
จ้า
เทปนี้นะคะเราเปิดโหวตผ่านทาง Facebook Fanpage เทยเที่ยวไทยนะคะ
ค่ะ
มาดูรูปของแต่ละคนกันก่อนเริ่มจากรูปแรกของกจิค่ะ
สวย
มองอะไรอยู่อ่ะ
มึงรู้ได้ไงอ่ะ
กูรู้
มึงแอบดูของกู
นี่มันขึ้นจีอยู่ ไม่เห็นเหรอ
มึงแอบดูของกู
มันขึ้นอยู่มึงหันไปดูดิ
หมายถึง
อ๋อเหรอ
กูฉี่อยู่ดีๆ
นี่ไงฉันก็มองไปทั่วๆ
อ๋อ
เฮ้ยเห็นเลย
อ๋อ กูว่ามันอยู่ตรงนี้หรือเปล่า ตรงนี้มันทับหน้าพี่กอบอยู่
ตายแล้วหล่อนบล็อกฉันสุดฤทธิ์ถ้างั้นต่อด้วยรูปที่สองรูปของดิฉันเองค่ะ อยู่ที่หน้าเจนนี่ค่ะ
สมควรแล้วแหละที่มีรูปแปะสมควรแล้วแหละ สมควรที่มีรูปมาแปะ
และรูป
แม่แล้วเป็นไรแม่เมาฟืนเหรอ
แม่ไม่ได้เมาฟืนค่ะแม่เมาคลี
แม่เมาคลี เพราะแม่ล่าสัตว์เหรอ
และรูปสุดท้ายนะคะรูปของเจนนี่ค่ะ อยู่ตรงไหนคะอยากให้ขึ้นตรงไหนคะ CG รูปคุณคะ
อยู่ไหนคะอยู่ในมือถือค่ะตอนนี้ยังไม่ได้เลือกเลยค่ะ
ขึ้นตรง ขึ้นได้อันเดียวค่ะ ขึ้นเมนค่ะ
ให้อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมที่มีดอกไม้รองอยู่ข้างใต้นะคะ
เฮ้ยสวยมากเฮ้ยจะไม่ชนะได้ไงวะ
ไปดูนะคะว่า ผลโหวตทาง Facebook ของเรา ใครได้มงไปค่ะ
เฮ้ย สำลักน้ำลาย
สะเทือนใจ
จังหวะมันไม่ได้
สำลักน้ำลาย เออ มันดีใจเกินไป เจนนี่ชนะค่ะ อุ้ย ยังไงอ่ะ ดีใจไปหรอ กินช้าๆดิ พี่ก๊อฟชนะค่ะ
อ๋ออีแก่นี่ สำลักคำสิง
มึงสอนเขาสิ มึงสอนเขาสิ โห อะไรอ่ะ
อ่ะขอบคุณแม่ขอบคุณ
ใครต้องขอบคุณไม่เห็นมีใครต้องขอบคุณสักคน
พวกหนูไงแม่
ไม่เห็นมีใครขอบคุณสักคน
พวกหนูแม่อย่าเป็นคนเลย
เอางี้ไม่ต้องขอบคุณจะดูขอบคุณไหม ขอบคุณสำหรับคนที่โหวตมาด้วยนะคะ